ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับผมผู้ปกคอยบูมน้อยร้อยเอ็ด channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ได้ครับพี่น้องครับผมพอดีตอนนี้บูมมากินข้าวอยู่ที่ริมโขงนะครับแล้วก็แม่สาวิตรีก็เดินทางกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณทุกกำลังใจจาก FC นะครับจากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับน้ำดื่มอร่อยๆจากเจ๊ฝนมั่นใหม่ด้วยนะครับ หลังจากที่บูมน้อยนะครับมีการถามพี่หมวยวันนี้แล้วก็มีการถามพี่โจ้กับพี่แหวงนะครับก็มีการเปรยๆมาเนาะนะครับว่า ก็จะมีคนบางคนนะครับพยายามที่จะ โยนให้หมาปลาส้มนะครับเป็นแพะนะครับเพราะว่าอะไรครับคือตอนนี้นะครับมีคนบางคนบอกว่าโอ๊ยหมาปลาส้มเนี่ยน่าจะพาน้องนะครับ ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟนะครับคือสำหรับความคิดของบูมน้อยถือว่าเป็น จากหมากลายเป็นแพะสำหรับความคิดของบูมน้อยนะบูมคิดว่ามันก็เป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่า น้องโอ้โหหมาปลาส้มทำไมจะเก่งขนาดนี้นะครับสงสัยต้องเอาน้องปลาส้มนี่ขึ้นศาลด้วยมั้งนี่เห็นบ่ เดี๋ยวเราจะไปถามความเห็นของ พี่แหวงกันนะครับว่าเป็นไปได้ไหมที่มันจะเดินขึ้นไป พาน้องเดินขึ้นไปครับ พี่แหวงคิดว่าเป็นไปได้ไหมครับแล้วหมาปลาส้มอ่ะ
จริง ๆ แล้วถ้าเกิดไอ้ปลาส้มน่ะถ้าเกิดมันขึ้นไปมันก็ต้องได้กินอาหารเว้ย
อ่า
เออถ้าเกิดว่าน้องมีอาหารล่อมันมันถึงขึ้นไปได้นะ
ก็มาม่าไง
อุ้ย เป็นไปได้ยากแล้วขึ้นไปจะไม่เหนื่อยเหรอแล้วจะไม่ทิ้งเอ้ามาม่าซองเดียวสามารถเดินขึ้นไปตรงนู้นเลยไหมครับ
อืม
เอ้า ทุกคนถ้าเกิดเคยขึ้นไปอ่ะมันต้องหมดน้ำประมาณสัก4-5 ขวดนะครับ
อืม
เหมือนผมเองเนี่ยหมดน้ำไปประมาณสัก6 ขวด
อืม
เออแล้วก็ อาหารนี่ต้องมีไหมมีขนมปังแหละแต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดจะเอาแพะ เอาหมามาเป็นแพะเนี่ยนะ
อืม
ผมว่าไม่ใช่
อืมพี่แหวง มีความคิดเห็นยังไงกับการที่ทนายบางท่านมีการให้สัมภาษณ์แบบนี้ หรือจะต้องให้ปลาส้มมันขึ้นศาลจริงๆเหรอครับ
เขาก็ต้องพิจารณามาหรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจว่าคำพูดเนี้ย
อ่า
เออ
พิจารณามาหรือเปล่า
หมามัน
อืม
ยากครับ
อืม
คือที่มันขึ้นไปกับพวกเรา ที่เราขึ้นไปแล้วปลาส้มขึ้นไปด้วยนะ จริงๆแล้วมันเรียกคำว่าเออขึ้นไปแล้วมันจะได้กินต่างหากที่มันขึ้นไปด้วย
อืม
ถ้าเกิดมันเดินขึ้นไปตามน้องหรือว่า ถ้าเกิดว่ามันเดิน <coughs> เอาง่ายๆนะ
อืม
ผมว่าปลาส้มน่ะไม่เดินนำทางแน่นอน
อ่า
เออต้องมีคนเดินนำทางถ้าเกิดน้องเดินตามปลาส้มเป็นไปไม่ได้ปลาส้มจะขึ้นไปกินอะไรครับ
ถ้าเกิดว่าเขาจะหาเหตุของหมาปลาส้มมาต่อสู้เนี่ยพี่แหวงคิดว่ามันจะมีน้ำหนักมากน้อยเพียงใดครับ
10%
10%อันนี้เราแค่วิเคราะห์กันเล่นๆเนาะซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ปลาส้มมันจะขึ้นไปในศาลถูกไหมพี่
ใช่ ไม่ได้ ไม่คุยให้ฟังว่าปลาส้มจะขึ้นภูเหล็กไฟ
<laughs>
มันต้องมีคนนำใช่ไม่ใช่ปลาส้มนำคนเอาง่ายๆบูมเออคุยให้ฟัง
มันต้องมีคนนำ อืม ผม ถ้าในความคิดของผมนะพี่แหวงผมสงสารกับคนที่มีความคิดแบบนี้นะคือแบบ เนาะ คิดได้ไง
ก็
<laughs> จะโยนความผิดให้ปลาส้มนะ
แล้วแต่ ก็แล้วแต่มันเป็นไปไม่ได้ครับ
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
ครับ ที่หมาจะพาคนขึ้นไป
ที่หมาพาคนขึ้นไปเป็นไม่ได้โดยเฉพาะเด็กอ่ะถ้าเกิดว่าเขาอ้างว่าเหตุแห่งเด็กเด็กนี้คือมีความสนิทกับปลาส้มเนี่ย
ไม่ปลาส้มมันไม่ขึ้นภูเขา
มันก็ไปขึ้นภูเขาอยู่แล้วแต่มันก็วนกลับมาคำถามเดิม
ถ้าเกิดไม่ มีคนนำ
อ่า
ก็ที่ผ่านมาที่ปลาส้มขึ้นน่ะเพราะว่ามีคนนำขึ้นไปบูม
เออ
เข้าใจไหม <laughs> แต่ปลาส้มไม่มีทางนำคนขึ้นเขาได้
ครับ เออนะครับ ก็ โอเคอันนี้คือ เราก็ เออนะ ก็แปลกนะคือแบบว่า ผมก็บางครั้งผมก็มานั่งคิดเล่นๆว่าเอ๊ะคือแบบคิดได้ยังไงคือแบบอยู่เฉยๆก็ต้องจะโยนความผิดให้ปลาส้มเนาะคือมันเป็นสิ่งที่แปลกมากจริงๆนะโอ้โหมันทำไมคิดจะเก่งขนาดนั้นนะปลาส้มนะ พี่โจอ่ะ
เพลงของน้าหมูพงเทพไหม
ครับว่า
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไป แต่หมาไม่ได้พาไปนะ มันต้องมีคนพาไป
อ่า อืม
หมาเดินเดินตามก้นคนอยู่แล้ว โดยสัญชาตญาณของหมา
อืม
ไม่มีทางที่จะ หมานำหน้าคน นะฮะไม่มีทาง
อืม
ผมเชื่อว่าอย่างนั้น
อืมครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับโอ้ งงงง ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทางทนายบางท่านจึงมีการให้สัมภาษณ์แบบนี้แล้วคือแบบเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เคารพความคิดเห็นของกันและกันนะครับ ก็ ผมบอกเลยว่างานนี้นะ เป็นมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสงครามแห่งศักดิ์ศรีอะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะแล้วก็ save เจ้าหน้าที่ save ทุกฝ่ายนะเอากันให้สุด เออ ไปให้สุดดิ้นให้สุดนะอยู่เฉยๆปลาส้มจะกลายจากหมาจะกลายเป็นแพะนะทีเนี้ยนะสงสัยงานนี้ปลาส้มต้องขึ้นศาลแล้วแหละปลาส้มได้ยินไหมลูกปลาส้ม ปลาส้มมึงพาเขาขึ้นไปป่ะมึงพาน้องขึ้นไปติ เอ้ยงึดไหลสมอง สมองอีหลีเนาะพี่น้องเนาะสบายดีครับ